สวัสดีครับ ปากกาไปโอครัวเมืองเหนือ Channel เหมือนเดิมนะครับกินแอลมวนสไตล์บ้าน
Can we be friends?
วันนี้โอปลามากิน เมี่ยงปลานิลนะครับนะฮะเมี่ยงปลานิลนะครับ ตัวใหญ่มากตัวไปกิโลนะครับตัวไปกิโลนะครับกินกับขนมเส้น นะครับกับ น้ำจิ้มสามรสน้ำจิ้มรสเด็ดมาก ทั้งเผ็ด ทั้งอร่อยนะครับแล้วก็เป็นผักหลายๆอย่างนะครับวันนี้เป็นเมี่ยงปลานิลนะครับก่อนรับชมคลิปนี้ก็ฝากกด subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดลูกกระดิ่ง นะครับให้พี่โอด้วยนะครับผมนะฮะวันนี้ก็ พามากิน เมี่ยงปลาเผาหรือคือว่าเมี่ยงปลานิล ข้างๆบอฮะครับบรรยากาศที่ค่อนข้างที่ จะเย็นจะหนาวนะครับจะหนาวจะเย็นนิดนึงนะครับอ่ะ อี พี ที่สิบเอ็ดแล้วเนาะก็สวัสดีปีใหม่กันด้วยนะครับเนาะเพราะว่ายังไม่ได้สวัสดีปีใหม่กันเลยนะครับสวัสดีปีใหม่ทุกท่าน เอฟ ซี ทุกท่านนะครับขอให้มีความสุขความเจริญรุ่งเรือง กับลำลำรวยๆนะครับผมมาวันนี้เรามาจัดการ เมี่ยงปลาเขานะครับอืม สุดยอดมาก มันเป็นปลาที่ เผาเกลือนะฮะเผาเกลือไว้นะครับ สุดยอดมีถอดเสื้อเขาห้องว่าถอดเสื้อก่อนนะครับ ถอดเสื้อไว้ก่อนนะครับ นี่ สุดยอด อืม เนื้อน่าจะขาวมากนะฮะ นะครับจะขาวมาก กินก็พักครับ ผักกาดแก้วเนาะ ผักกาดข้าวไส้นะฮะ ขนมเส้นข้าวไส้นะครับ อ๋อ เส้นนี้จะยาวหน่อยนี่ กินกับขนมเส้นนะครับ น้ำจิ้มข้าวไส้ สุดยอดนะครับ อืม อืมอืม มะ หวานมากเป็นอาหารเพื่อสุขภาพครับอาหาร สมุนไพร กินกับผัก หลายๆอย่างนะครับ นี่ นี่ น้ำจิ้มมะเมาะ อืม ผักชีฝรั่ง หอม หอมสมุนไพรอ่า อืมหืม สุดยอด ผักสลัดสดๆ บรรยากาศด้านหลังก็จะเป็น บ่อปลาอ้ายโอเลี้ยงปลาไว้นะครับ เลี้ยงปลาหลายอย่างไว้ ก็ฟังเสียงน้ำตกเลยเนาะด้านหลังจะเป็น น้ำนะครับที่สูบออกมานะครับสูบมานะฮะ นี่เพิ่มออกซิเจนให้ปลาในบ่อนะครับก็ช่วงนี้อากาศมันปิดเนาะ นี่ อายุบ้านนะสนใจก็ หาปลามาเผาหาผักเยอะๆทำกินกันได้นะครับ อืม หวานหอม รสชาติสุดยอด บรรยากาศแบบบ้านๆครับ บรรยากาศแบบบ้านเราบ้านเรา อืมปลาสันนักๆนี่ นี่ จิ้ม อืมสุดยอด อืม ตัวน้ำจิ้มขลาดนี่เลยขนมจีนเลยนี่ นี่ก็ได้นะฮะ นี่ก็เหมาะ นี่ สุดยอด นี่กำใหญ่ๆเลยอืม อืม อืม ผมจะอารมณ์นะฮะ จะอารมณ์มากๆ สุดยอด อืม หวานผักหวานปลา ฟังเสียงน้ำตกด้านหลังไปด้วยนะครับ บรรยากาศ แบบ เย็นๆนะฮะเย็นๆวันนี้ไม่ค่อยมีลมนะครับลมไม่ค่อยมี แต่ก็เย็นนะฮะ ก็ว่า ภาคเหนือช่วงเจ้านะฮะ อากาศบัดเจ้าอยู่ที่สิบเอ็ดองศานะครับ เป็นบางวันบางวันก็แปดองศา นะครับแต่ยอดดอยนี่ติดลบนะครับ บางพื้นที่ติดลบบางพื้นที่ก็ สองสามองศานะครับยอดดอยนะนะครับ ผักกาดแก้วนี่สุดยอดขนาด อืม อืม สุดยอดอาหารสุขภาพ เมี่ยงปลาเผา ปลานิลต้องเอาไส้กิโลขึ้นเพราะว่าก้างมันจะมาเยอะนะไส้ตัวใหญ่ๆหน่อย นะฮะ อืม อืม สุดยอด สุดยอดบรรยากาศ ระวังก้างนะครับเนอะ เนี่ย เนื้อปลาแบบ สดๆเลยนะฮะนะฮะ จิ้มน้ำจิ้มสามรส มะมะ อืม ข้างเผ็ด น้ำจิ้มไอโอจะชอบกินเผ็ดจะเผ็ดหน่อยนะฮะจะเผ็ด จะมีอมหวานนิดๆนะครับ จะเน้นความเปรี้ยวหน่อยๆมันเข้ากับเนื้อปลา มันเข้ากับผักนะครับเข้ากับสมุนไพร อืม สมุนไพรเนี่ยสมุนไพรเขาปลอดสารเนาะนะครับปลอดสารนะครับ ปลอดสารอยู่แล้ว แต่พอเขาเน้นผักติดปลอดสารเป็นส่วนใหญ่นะครับ นี่ เนื้อปลาจะแน่นมากครับเนี่ย จะแน่นมากๆเลยอืม อืม อืม ตามน้ำจิ้ม อืม สุดยอด อืม เหมาะครับ ฟังเสียงน้ำตกด้านหลังตัว บรรยากาศ แบบบ้านๆนะฮะ ช่วงนี้ท่านไหนคิดถึงบ้านก็ รอสักหน่อยนะครับเนอะนี่ก็ปีกกันนะครับ ช่วงนี้ยังช่วง อันตรายหลายๆอย่างอยู่เนาะนะครับเรื่องโควิดโควิดครับ กลับมาก็ต้องกักตัวอยู่ดีนะครับ อืม หวานมาก ผักนี่หวานมากนะครับนี่ผักกาดขาวจะหวาน ผักกาดแก้วนะครับ ผักกาดแก้วนี่จะกรอบนะครับจะกรอบ หอมเปรี้ยวข้าวปั้นนี่ มันได้แหมรสชาติ กระโปะเข้าไป อืม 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 สุดยอด ต้องมิ่นไม่ได้มากินตัว ต้องมิ่นอาบน้ำหลังจากปลูกผักปลูกอย่างแล้วนะครับขึ้นไปอาบน้ำอาบอย่างไว้นะครับ ไอโอเลยออกคลิปคนเดียวเนาะนะครับ เดี๋ยว อี พี หน้าเอาน้องมิ่นออกตัวนะครับ อืม กินปลามได้จูก้างนะแม่มติล้ำ มันต้องได้จูก้างเห็นหน่อย เหมือนเขากิน พวกหมูพวกอย่างเขาไม่ได้เขากระดูกมันก่อมติล้ำนะ นี่ อืม มันจะมีรสชาติเกลือติดมาตัวอ่ะมันจะออกหวานเค็มหน่อย นะครับออกหวานเค็มหน่อย อืม นี่ อืม สุดยอด นะครับ เดี๋ยวรอช่วงโควิดหายนะครับ เอฟ ซี หรือแฟนคลับโอ ผ่านมาแถวอำเภอพานนะฮะอำเภอพานจังหวัดเชียงรายนะฮะ ถ้า โควิดเป็นซาลงเนาะสามารถเข้ามาแอล เข้ามากินข้าวกับโอได้นะครับ ก็มีน้องฝันมี ไอ้นั้นนะครับทุกประการก็มากินซา กุ้ง มากินซาจีนนะครับมากินข้าวกับโอไปละก่อนที่ อ่าโควิดจะมาเนาะนะครับหลังจากโควิดทำการก็ท่านไหนผ่านมาก็ไอโอยินดีต้อนรับนะครับเนาะนะครับแวะเข้ามาหากันได้นะครับ อ่า เผ็ดเอาเรื่องกันนะเนี่ย แจ่มเผ็ดนะน้ำจิ้มนี่โอ๊ต จะเน้นเผ็ดนะครับใครที่เคยกินข้าวไก่โอ๊ตจะหู้เลยว่าโอ๊ตกินเผ็ดขนาดนะฮะ อืม จีนขนมจีน ขนมจีนข้าวปั้นก็ได้นี่ เหมาะ จิ้มน้ำจิ้ม สุดยอด เขาเรียกว่ามันหวานอ่ะมันหวาน อืม อืม อืมตะไคร่ นี่เผาตะไคร่เผาสมุนไพรนะครับ นะฮะ เอาตะไคร่ จะต้องไว้หรือว่าจักไคร้เหนือห้องว่าจักไคร้ นะครับ อืม สุดยอด มันจะเป็นต้องหักซ้าย เนี่ยของล้ำอยู่ต้องหักซ้ายนี่นี่ ปืนนี่ นี่ สุดยอดนี่ อืม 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 หวาน หวานจุ๊บๆอืม หวานมาก ปลานิ้นไส้ใยก้างมันจะบันนักนะครับ ก้างจะมาเยอะ ไปเข้าไป จิ้มไป อืม ปกติจะมีเป็ดมาเล่นน้ำที่ด้านหลัง นะฮะตอนนี้เป็ดมันน่าจะอิ่มเข้าละ มันเลยบ่เล่นนะครับมันอยู่บนบกไปเหรอนะครับปกติเป็ดจะเต็มบอเลยจะสวยงามมากนะครับเป็ดขาวนะฮะ สวยงาม อืม รับชมคลิปนี้ก็ ฝากกดติดตาม ช่อง YouTube โอตัวเนาะกด Subscribe ด้วยนะครับเนาะกด Subscribe นะครับ กดลูกกระดิ่งนะครับ เพื่อรับชมคลิปต่อไปนะครับผม นี่ฮะ อืม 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 อืมอืม สุดยอด ปลาตัวเป็นโลนะฮะ กินคนเดียวก็รู้สึกว่า จะกัดละนะ <laughs> ตัวใหญ่ ตัวใหญ่มาก มันจะตัวนี้น้อยนะ นะครับใส่กิโลกินคนเดียวนี่มันแห้มดีนี่ บะเสี่ยงนะมันแน่นครับป่ามันแน่นนะฮะป่านี้มีโปรตีนสูงนะครับ สุดยอดทำความหวาน เราไปทำกินกันดูนะฮะคือปลานิลสดๆเกี่ยวขายตามท้องตลาดนะฮะ แล้วถึงก็ จัดการเรียบร้อยก็ทาเกลือเผานะครับก็ทำน้ำจิ้มซื้อพงซื้อพักซื้อขนมจีนมา ลองเนี่ยดูครับนะฮะลองทำดูนะฮะ รับรองจะติดใจนะครับ อืม ต้องหักซ้ายเนาะ ของรับอยู่ที่อันเนี้ยนี่ เตรียมเหมือนกันก่อน อืม อืม สุดยอด อืม อืม กินปลาท่านได้จูบก้างนั่นตีลำเหรอ เจือแล้วพออ๋อ อืม จูบป้างจูบก้างแหม เหมาะนะครับมันได้อารมณ์นะครับ สุดยอดเลย อืม เริ่มหนาวแล้วฮะเริ่มเย็นแล้วนะครับช่วงตอนนี้ช่วงเย็นแล้วฮะเริ่มจะเย็นขึ้นมาแล้วนะฮะ เดี๋ยวปลาไปพอสวนพักมันหลังที่ในโอกระนมบินปลูกซ้ำไว้นะฮะนะครับพอดีปลูกซ้ำไว้แล้วก็บ่ได้ถ่ายคลิปพอเนาะ นะครับ กับน้องมิ้นขึ้นไปอาบน้ำอยู่นะครับ ก็ ปลูกผักหลายอย่างแล้วตอนนี้เอาผักมาลงทำหลายอย่างอยู่ เดี๋ยวรอได้ผลผลิตก่อนเดี๋ยวไปดูแปลงผักเขาว่ามันมีผักอย่างพวกเนาะนะครับ ช่วงนี้กินปลากันไปก่อนครับ อ่า ปลาในบอก็มีนะแต่มันตัวบะใหญ่ตัว มันน้อยอยู่นะฮะ เพราะเราปล่อยแบบธรรมชาติ นะฮะปล่อยแบบธรรมชาติไม่ได้ ใหญ่จ้าโตช้านะฮะโตช้านิดนึง นะฮะแต่ว่า เนื้อมันจะดีกว่าปลาเลี้ยงนะฮะ สุดยอด อ่ะสำหรับ อี พี นี้เนาะนะครับก็ฝากกด ติดตามโอตัวนะครับกด subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ เดี๋ยวคลิปใหม่ๆพี่โอจะนำเสนอเมนูไอ้อย่างเดี๋ยวก็ กดติดตามมาก่อนกดกระดิ่งไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวกระดิ่งจะเด้งไปแล้วว่าช่วงนี้โอจะทำคลิปบ่อยขึ้นนะนะครับจะทำคลิปไอคลิป การกินการแอลจะบ่อยขึ้นนิดนึงนะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็ เริ่มจะว่างๆแล้วนะครับช่วงก่อนปีใหม่บอกค่อยได้ว่างนะครับบอกค่อยได้ว่างเลยงานเยอะตัดตัวช่วงนี้ก็จะทำคลิปไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับก็ขอกำลังใจ ผู้ปีมือน้องนะครับมือ เอฟ ซี นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์ตัวตะอันนะครับก็จะเป็นกำลังใจให้โอแล้วเนาะทำคลิปต่อๆไปนะครับวันนี้ก็เมี่ยงปลาเผาโอก็กินไปได้เสี่ยง ตัวมันใหญ่ครับตัวมันใหญ่แต้ๆนะฮะวันไหน เอฟ ซี คนไหนท่านไหนที่ผ่านมานะฮะอยากมากินเมี่ยงปลาเผากับโอโอครับ อ่าช่วยซื้อปลามาเผาผมกินได้แล้วครับเด็กจัดให้ครับแบบจัดให้แบบพิเศษพิเศษเลยฮะใหญ่กว่านี้ก็มีนะครับผมอาสำหรับ อี พี นี้ก็ลากันแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ บาย